จอดข้างบนป่ะ ไม่เอาลงไปเติมข้างล่างหรอครับ
อะไร
น้ำมันอ่ะ
นี่ไง
ทำไมไม่เอารถลงไปข้างล่างเลยล่ะครับ
เจ้าของรถอยู่ไหนเนี่ยเจ้าของรถอยู่ไหน
เจ้าของรถไม่รู้อยู่ไหนครับเจ้าของรถ
ไม่รับนะเนี่ยเอาออก
ไม่รับเหรอครับ
ไม่สมศักดิ์ศรีครับ
มายังไงครับเนี่ย
เอาออกเลย
<laughs> ถอยมาอีก มา จันเปาไปเอาน้ำมันมาแล้วครับ น้ำมันจะไปจอดไกลแท้ น้ำมันหมดแล้วครับ
เกือบครับ
เกือบหมดแล้วครับขับรถยังไงให้น้ำมันเกือบหมด <laughs>
ไม่เอาไม่พูด
ทำไมอ่ะทำไม
ไม่ค่อยชอบคำนี้สักเท่าไหร่เลย
หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับ ก็ จะเติมน้ำมันเจ้าฟ้าใสสักหน่อยนะครับผม หลวงใส่ให้ เจ้ากระบะดำหน่อยนะครับ ใส่ละหนึ่งตัก เดี๋ยวก็ขุด ลึกจากชั้นแรกไปประมาณ3 เมตรนะครับ ตักที่2ครับ ตักที่3ครับ โอ้3ตักยังไม่เต็มเลยนะครับใส่ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย สี่ตักแล้วครับ 5ตักครับผม โอ้ เต็ม ใส่อีก <laughs> ดูครับโอ้ ออกตัวสบายเลยครับคันนี้ บาดำนะครับไปแล้ว มาครับเติมน้ำมัน ถอยเลยครับ เลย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  อีก โอ้
ขอทางหน่อยครับ
ยกไปเลยครับทางอ่ะ โอ้ ผมเลิกอย่างคลั่งเลยอ๋อ
พ่อราเนาะ โอ้ย สาวอำลอย
ได้เวลาเติมน้ำมัน
ยังเขาบานโก ฮะ ยังให้บานโก ไง เขาจะทำที่บานโก
ทิ้งประมาณทางนี้
เอาที่ลิ้นเลย
ถ้าจะเห็นมัน1 2 3 4 5 6 7ถังแล้วมันหายไปไหน5ถัง
ขายเอายก
อ๋อแม่ขายหมูป่ะ
เอามือปิดก่อน
เบาๆ
มีข้าวเสร็จมือไป
<laughs> จะยากหนอ
อยู่ในมัดอยู่ใน
ต้องทอเลิงกระปวดอย่างนี้ดิเหรอ
ตัวอย่างโฆษณี จะขึ้นบ้านจ่า จักเหนื่อยไหมจักไง นั่นแหละจระบีเลย
ก็เติมแล้วค่อยอัดจระเบีย
ฮะ
เติมแล้วอัดอ่ะ เดี๋ยวรถร้องฮะเอียดอาดเอียดอาดหนึ่ง
มื้อนี้บ่ฮู้จักควบเลยบ่ฮ้อนอึดฮ้อนอาดเลย
<laughs>
ไปคือหิวข้าวขึ้นมาเลย
เมื่อวานยังไม่ถึงเที่ยงว่ะ
ตัวเราแกตึกสโลปยากอย่าง
ฮะ
ตัวเราแกตึกสโลปยาก
อืม
ครับ
อืม มาตารีเก่งเรา
นะ
สโลเกนเกรี
เจ๊ยังก็รีกันไปโชว์ไม่ลือว่ะ
เออ เออ
ลังเวียงเวียนลังนังบัตเลยสโลป
ไหวจูแรกเลยมัดได้อะ
โอ้ ลึกลงไปอีกกี่เมตรอะ3
เรา
เมตรนะ
3 เมตร
เออ
มัดได้อะไร
ขุดลงไปจากชั้นสองชั้นแรกอีก2-3 เมตร ดินเยอะเหลือเยอะเลย เยอะล็อกถมสระตรงนี้อีก
ใหญ่อย่างนี้นี่ ไม่ปีนี้ยังไม่เรายังไม่ได้ทำเลยเนาะพอเนาะ
ยังนี่แหละลูกแรกเลย มาไหนก่อนเถอะ
ฮะ
มาไหนก่อนดีกว่า
ปลาไหลก่อน อ้าว
โอ
อันนี้เศร้าไว้ก่อนสิ
้
หาปลาไหลก่อน
เห็นงานรถ เดี๋ยวก็สิว่าเอาผมเป็นเจ้เด้
ได้อยู่พี่ตินก็บอกอยู่
อ๋อไป
ดื่มน้ำมันเรียบร้อย2 ถัง
ถ้าว่าแล้วก็โอเค เพราะว่า ผมเป็นเถ้าแก่เก่าเลย แต่ก็จบ
อยู่ไหมเนี่ยอยู่ ไปครับ เรียบร้อย วันนี้เป็นไงบ้างครับ คนขับ มือแบบพอยังชั่วยังครับมือ
พอยังชั่วนะครับ
ไม่ตึงมือแล้ว
พอดีไม่ได้โดนของแข็งมานาน
มาเดินขอนแข็งเนี่ยได้ข่าวว่า ปวดกล้ามปวดอะไรไปหมด
ปวดเลยนะครับ
ตอนนี้เริ่มโอเคแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้
ตอนนี้เริ่มปวดไข่แล้ว
<laughs>
เดินขึ้นเดินลง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ